ซ่าคิดว่าไม่ได้โจมตีซ่าหรือไม่ได้พูดว่าร้ายซ่าแค่ว่าสงสารซ่าประมาณนั้นนะคะส่วนตัวซ่าเองความคิดของซ่าคือเราควรที่จะแยกแยะทางสงครามแล้วก็นักกีฬาค่ะแล้วซ่าเป็นคนที่ถือป้ายหน้าพวกเขาซ่าหันไปมองพวกเขาพวกเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็น่ารักปกติเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าซ่าเสียดายสงสารพวกเขาที่เขาถอนตัวเพราะว่าเหมือนกับคนที่เตรียมตัวมาเพื่อซีเกมมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเขาต้องเตรียมตัวมานานขนาดไหนเพื่อจะไปซีเกมเตรียมตัวไม่ง่ายเลยแล้วเขาต้องมายกเลิกเพราะเสียงโห่หรือสงครามอยากจะให้ทุกคนนะคะไม่อยากให้โจมตีนักกีฬาเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาส่วนตัวซ่าเองถ้าตอนที่ซ่าถือป้ายซ่าก็ทำตามหน้าที่ในระดับนานาชาติให้ออกมาดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าก้าวลงจาก stage แล้วซ่าก็เป็นคนไทยแล้วก็ยัง stand for Thailand ตลอดแน่ๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับกระแสที่มันเกิดขึ้นพอเขารู้ว่าเราถือ
ค่ะของทาง Cambodia เหรอคะ
อ่า
จริงๆซ่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีคลิปอยู่ในหนึ่งในตอนะคะซ่าเห็นเข้าไปปุ๊บคอมเมนต์ 1,300 ซ่าก็โอ้ แต่พอเข้าไปดูนะคะก็กระแสตอบรับคือซ่าคิดว่าไม่ได้โจมตีซ่าหรือไม่ได้พูดว่าร้ายซ่าอะไรแต่ พูดแค่ว่าสงสารซ่าประมาณนั้นนะคะส่วนตัวซ่าเองความคิดของซ่าคือซ่ามองว่า เราควรที่จะ แยกแยะ ทางสงครามแล้วก็นักกีฬาค่ะแล้วซ่าเป็นคนที่ถือป้ายหน้าพวกเขาซ่าหันไปมองพวกเขาพวกเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็น่ารักปกติเลยค่ะซ่าก็เลยรู้สึกว่าซ่าเสียดายสงสารพวกเขาที่เขาถอนตัวเพราะว่า มันเหมือนกับคนที่เตรียมตัวมาเพื่อซีเกมมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเขาต้องเตรียมตัวมานานขนาดไหนเพื่อจะไปซีเกมมันเตรียมตัวไม่ง่ายเลยแล้วเขาต้องมายกเลิกเพราะเสียงโห่หรือสงครามอันนี้อยากจะให้ทุกคนนะคะไม่อยากให้โจมตีนักกีฬาเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขานะคะส่วนตัวซ่าเองถ้าตอนที่ซ่าถือป้ายซ่าก็ทำตามหน้าที่ในระดับนานาชาติทำให้ออกมาดีที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าก้าวลงจาก stage แล้วซ่าก็เป็นคนไทยแล้วก็ยัง stand for Thailand ตลอดแน่ๆค่ะ
แสดงว่าซ่าก็ไม่ได้น้อยใจหรือรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมา ถือ
ค่ะ
ป้ายประเทศนี้
ไม่น้อยใจเลยค่ะไม่ได้มีความรู้สึกน้อยใจเลยซ่ารู้สึกว่าซ่าเป็นคนที่เครียดน้อยที่สุดเลยนะคะ <laughs> ทุกคนคือวิ่งฉ่ำมากถ้าความเดียวแต่ว่าซ่าไม่ได้ซีเรียสหรืออะไรเลยค่ะก็ดีใจที่ได้ถือป้ายค่ะ
อ่าอ่าอ่า เออแล้วเป็นไงว่าเขาถอนตัวไปเรารู้สึกว่าเออเราอุตส่าห์แบบว่า
ก็เป็น respect ความการตัดสินใจของเขาค่ะว่าเขาจะถอนตัวหรือจะแข่งต่อนะคะแต่ก็ส่วนตัวซ่าเองซ่าก็รู้สึกเสียดายแทนเขามากๆเลยสำหรับนักกีฬาทุกคนที่มาเพราะว่าซ่ารู้ว่าทุกคนมาเพื่อที่อยากจะเอา เกียรติเอาแบบว่า
อืม
bring honor to their countries นะคะทีเนี้ยแต่พอถอนตัวไปทุกอย่างที่เขาเตรียมมาทุกอย่างที่เขาฝึกฝนมาก็สูญเปล่าก็เลยเสียดายแทนเขาค่ะ
แต่จากเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเราอยากให้แยกแยะว่าเขามาเป็นตัวแทนของประเทศแข่งกีฬาเขาไม่ได้มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเราอ่ะ คนเยอะมากๆเลยแต่พวกเขามีแค่10 กว่าคนนิดน้อยค่ะแล้วพอเดินเข้ามาในสนามแล้วคนเป็นหมื่นโห่ใส่เขาอ่ะ
เออเออ
ทั้งนั้นที่ไม่ใช่ความผิดของเขาเลย คือถ้าเราไปกดผู้นำของเขาคนที่ริเริ่ม war ขึ้นมาอันเนี้ยได้แต่ว่าสงสารนักกีฬามากแบบเป็นคนปกติอย่างพวกเราอย่างเงี้ยค่ะเรานึกภาพถ้าพวกเราเตรียมตัวมาหลายปีมากไปแข่งซีเกมทุ่มเทฝึกฝน พอไปถึงประเทศ สมมติเราไปแข่งที่ประเทศ Cambodia เดินเข้าไปแบบอยากจะแข่งขันพร้อมแล้ว แต่เข้าไปอ่ะ ทุกอย่างที่เราเตรียมมามันสูญสลายไป เพราะว่าเสียงโห่หรือความไม่เข้าใจ ค่ะ